สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับ จากวันแรกที่เปิด ศูนย์จุดสาม มาเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังจะถึง หนึ่ง เดือนแล้วนะผมสำหรับลีกนี้ และตอนนี้ผมก็ถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะผมสำหรับ Dead Eye นั่นเองนะผม โดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปบิวที่ผมเล่นใน patch นี้กันนะผม ซึ่งบิวนี้เนี่ยเป็นบิวที่ทุกคนสามารถเอาไปลอกเลียนแบบได้นะผม เพราะเป็นบิวที่ราคาถูกแถมได้ประสิทธิภาพด้วยนะผม อาจจะแบบไม่ได้ถูกขนาดนั้นน่ะ คือมันถูกกว่า Dead Eye สาย cri อย่างแน่นอนนะผม นั่นก็คือสาย pure damage นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมได้เลยครับ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าบิวกันเนี่ย ผมอยากจะบอกข้อดีของเพียวสายฟ้าซะก่อนนะครับ ซึ่งบิวนี้นะผมเป็นบิวที่ค่อนข้างประหยัดกว่าบิว cri เป็นอย่างมากเลยนะผม และก็หาของง่ายกว่าบิว cri มากๆนะครับ ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวลองรับฟังไปเรื่อยๆนะครับผม ทุกคนจะได้รู้ว่าสาย pure damage ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันหาของง่ายยังไงนั่นเองนะครับ โดยขั้นแรกนะครับเรามาดูกันที่ของก่อนเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งของของผมเนี่ยนะครับจะเป็นของที่เอื้อให้กับสายเพียวสายฟ้าอย่างเดียวเลยนั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ธนูก่อนเลยครับ ซึ่งธนูของผมเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมว่ามันจะมี flat damage สองช่องใช่ไหมผม แล้วก็สายฟ้าหนึ่งช่องนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นปกติของธนูอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ที่แปลกไปและไม่เหมือนกับสาย cri เลย คือเราเนี่ยจะต้องเอาความเร็วการโจมตี แล้วก็เร่งลาวีไว้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มี skill ติดบวกสี่นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับถ้าเป็นสาย cri นะครับ จะไม่มีช่องความเร็วการโจมตีนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ และ skill บวกสี่เนี่ยบางทีอาจจะไม่มีด้วยก็ได้นะครับผมอ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า cri เนี่ยเขาต้องเผื่อช่องสองช่องนะครับ ไว้เพื่อที่จะหา cri damage แล้วก็เปอร์เซ็นต์การ cri นั่นเองนะครับผม ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหาโจมไวแล้วก็ skill บวกสี่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อดีข้อเสียนะ อ่า และแน่นอนครับว่าหากเราพูดถึงความหาง่ายและหายากเนี่ยสาย cri นะครับทำยากกว่าเยอะเลยนั่นเองนะผม เพราะสาย pure damage เนี่ยเราสามารถเอา Ascent ยัดเข้าไปได้นะครับ เพื่อให้มันเป็น off แบบนี้ออกมานั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมมาดูกันที่เสื้อดีกว่านะครับ เสื้อเนี่ยจริงๆนะครับมันแล้วแต่ปัจเจกบุคคลเลยนะผม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมขาดพลังวิญญาณ ผมเลยหาพลังวิญญาณมาเพิ่มหนึ่งช่องนั่นเองนะครับ และเลือกที่จะลดอัตราการหลบหลีกให้หายไปหนึ่งช่องนั่นเองนะผมอ่ะอันนี้เนี่ยก็ต้องไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้จริงๆนะผมเสื้ออันนี้เนี่ยเราควรที่จะใส่เป็นสามช่องหลบหลีกไปเลยนะ ส่วนพลังวิญญาณเนี่ยไปหาเอาจากสร้อยก็ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมเป็น suffix นะ suffix เนี่ยเราก็หาอัตราการปัดป้องนะผมรวมถึงต้านธาตุสักสองธาตุก็จะเป็นอันใช้ได้แล้วล่ะครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ยก็ควรจะเป็น อัตราการหลบหลีกบวก สองพัน ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมมาดูที่หมวกครับ จริงๆหมวกแล้วเนี่ยหากเป็นสาย cri นะผมเขาต้องหาเพิ่มอัตราการ cri แบบนี้ใช่ไหมครับผม แต่นี้เนี่ยเป็นหมวกที่ผมได้มาโดยบังเอิญ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยตั้งแต่แรกเลยนะผมตั้งแต่ต้นลีก จนมาถึงปัจจุบันก็ยังใช้ใบนี้อยู่นั่นเองนะผม ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไร แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ยก็ควรจะหาที่มันเป็น tier หนึ่ง tier สองทั้งหมดนั่นเองนะครับผม ถ้าผมจะแก้นะ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหมวก ต่อไปนะผมซองธนู อันนี้นะครับผมเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะผมที่สาย cri กับสาย pure damage เนี่ยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าหากเป็นสาย pure damage เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ quiver อันนี้นะครับผมหรือว่าซองธนูอันนี้ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีความไวการโจมตีนะครับ และก็สามารถหาโจมไวได้อีกช่องหนึ่งตรงนี้นั่นเองนะผมรวมเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะผมทำให้สาย pure สายฟ้าเนี่ยโจมตีไวกว่าสาย cri แน่นอนนั่นเองนะครับ หากเป็นสาย cri เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับผม สอง ช่องนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเอามาใส่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อไว้ให้ cri damage กับ cri เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ มาดูกันที่เครื่องประดับกันบ้างดีกว่านะผม เครื่องประดับเนี่ยนะครับก็แตกต่างกันอีกเหมือนเดิมนะผม ซึ่งที่จะเหมือนกันเลยเนี่ยคือ projectile บวกสามนะครับ แต่ว่าที่ต่างกันก็เหมือนเดิมครับผม จะมีเปอร์เซ็นต์การ cri แล้วก็ cri dam นะครับผมที่จะต่างกัน ส่วน mod prefix เนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีแบบ perfect เลยนะ ก็ต้องมีพลังวิญญาณครับผม แล้วก็อีก สอง ช่องของผมเนี่ย perfect แล้วนั่นเองนะครับ หากตัดค่าเกราะออกไปและมีพลังวิญญาณเนี่ยก็จะ perfect สำหรับผมแล้วล่ะครับ ต่อไปนะผมมาดูกันที่แหวนบ้างดีกว่านะครับ แหวนเนี่ยจริงๆนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่เป็นสามแฟดไปเลยนะผม แต่ที่ผมเลือกใส่เป็น Rarity Rate สอง ช่องเนี่ยก็เพราะว่า damage ของผมมันถึงแล้วนั่นเองนะครับ สามารถวิ่ง map tier สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แบบ off เต็มได้แล้วก็เพิ่ม Delirium เนี่ยก็จะวิ่งได้แบบไม่ติดขัดอะไรนะผม แล้วก็ที่เห็นว่ามีอัตราความแม่นยำเนี่ยจริงๆมันพังนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ดีๆของมันนั่นแหละ แต่ผมทำให้มันพังเองนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอาความแม่นยำเนี่ยเราจะเอาอะไรแทน แน่นอนครับว่าเป็นแฟดทั้ง สอง ช่องนั่นเองนะผม ทุกคนเนี่ยเลือกที่จะลบ Rarity ออกไปก็ได้นะผม แล้วก็หาแฟดทั้ง สอง ช่องมาแทนก็ได้นั่นเองนะครับอ๋อแล้วก็ที่สำคัญของแหวนเลยนะผมคือแหวนเนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยนะครับที่จะเพิ่มต้านทานให้กับเราในบิวนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็แนะนำให้มีต้านธาตุทุกธาตุติดเอาไว้นะผมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นต้านธาตุธาตุใดธาตุหนึ่งแบบเยอะๆไปเลยนะผมอันนี้เนี่ยก็เป็นอันใช้ได้แล้วล่ะครับ ต่อไปนะผมมาดูอีกข้างนึงดีกว่า ซึ่งข้างนี้นะผมสำคัญมากๆนะครับก็คือมีแฟดสามช่องใช่ไหมผมแล้วก็มีค่าต้านธาตุทุกธาตุอย่างที่ผมบอกไปที่สำคัญเลยครับคือบรรทัดนี้นั่นเองนะครับดูดมาหน้านะครับผมอันนี้เนี่ย จำเป็นต่อบิวนี้เป็นอย่างมากนะผม เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใส่หมวกเซอร์เราเราจำเป็นต้องดูด mana เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถกด skill ได้รัวๆนั่นเองนะผมอ่ะแล้วก็ Intelligence เนี่ยก็คือมันพังนั่นเองนะครับผมยังไม่ได้แก้อ๋อก็ใส่ประมาณนี้ไปก่อนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมมาดูกันที่ถุงมือดีกว่านะครับ ซึ่งถุงมือเนี่ยก็น่าจะใช้เหมือนเหมือนกันทั้งหมดเลยนะผมจะเป็นถุงมือที่ craft ขึ้นมานะผมและถุงมือการ craft แบบสามแฟตเนี่ยผมได้สอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ สามารถไปย้อนดูกันได้นะผมอ่ะต่อไปนะผมก็เป็นรองเท้านะผม ซึ่งรองเท้าเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะผมเพราะมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยก็ควรมีต้านธาตุติดมาสัก สอง อันนะผมแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป นอกจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆอยากได้อะไรก็หาเสริมเข้าไปได้เลยนะผมเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันไม่ได้บวกอะไรเยอะขนาดนั้นนะผมสำหรับบิวนี้ และก็มาถึงในส่วนของเข็มขัดนะครับนั่นก็คือ Head Hunter นั่นเองนะผมซึ่งอันนี้เนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับการวิ่ง map ของ build นี้นะผมไม่ต้องเฉพาะ build นี้หรอกครับ build Dead Eye ที่เป็นสาย cri เนี่ยก็ใช้ Head Hunter เหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะความสามารถพิเศษของอันนี้เนี่ยก็คือเมื่อคุณฆ่ามอน rare ได้นะครับเราจะ steal mod ของมันมานะผมหรือว่าขโมย buff ของมันมานั่นแหละนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับ buff แบบไม่จำกัดเลยนั่นเองนะครับหากคุณฆ่ามอน rare ไปเรื่อยๆนะผมเรียกได้ว่าเป็นเข็มขัดที่โกงมากๆสำหรับ patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ต่อไปนะผมมาดู skill ที่ผมใช้กันบ้างดีกว่านะผม ซึ่ง build นี้เนี่ยจริงๆแล้วนะผมก็ใช้อยู่ประมาณ สองสาม skill นั่นแหละนะครับที่สำคัญสำคัญเลยนะครับก็จะมี Lightning Arrow นะครับผมแล้วก็ Lightning Rod นะครับอีกอันนึงเนี่ยก็เป็นลมไล่ลำนะครับรวมไปถึง Herald of Thunder ก็สำคัญเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่าจะมีประมาณ สามสี่ skill นี้นะครับผมอ่ะ เรามาดูกันที่ Support Skill Gem กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่ง Lightning Arrow ของผมเนี่ยจะใส่หลักๆอยู่ สี่ gem นั่นเองนะผม แล้วก็จะมีสล็อตหนึ่งนะผมที่ผมเนี่ยจะสับไปสับมาระหว่าง Innervate กับ Nova นั่นเองนะผม อ่า ซึ่งถ้ารู้สึกว่า damage ไม่พอเนี่ยผมก็จะใส่ Innervate แทน แต่ว่าถ้าวิ่งชิลแล้วเนี่ยก็จะใส่ Nova แทนนั่นเองนะครับ โดยมาเริ่มต้นกันที่ Support แรกเลยนะผมก็จะเป็น Lightning Attunement นะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้เราโจมตีสายฟ้าแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ต่อไปนะผม Stoic อันนี้เนี่ยเป็น gem ที่ดีมากๆเลยนะผม ถ้าเราขึ้นไก่อยู่แล้ว เพราะเราเนี่ยไม่ได้กลิ้งไม่ได้อะไรใช่ไหมผม โดย skill นี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายได้มากขึ้นทุกๆ หนึ่ง วินาที โดย หนึ่ง วินาทีจะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์และสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้ damage มาฟรีๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยหากเราไม่กลิ้งนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง skill gem ที่ควรมีติดไว้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผม Elemental Armament นะครับ อันนี้เนี่ยก็จำเป็นอยู่แล้วนะผม อ่ะ ก็คือเพิ่มความเสียหายธาตุอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ต่อไปนะครับผมเป็น Nova อันนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถโจมตีรอบตัวได้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรายิง projectile เพิ่มเติมอีก สี่ ลูกอีกต่างหาก แต่ข้อเสียของมันเลยคือลด damage ของเราลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะผม Rapid Fire Attack อันนี้เนี่ยควรใช้เป็นแค่ขั้น สอง พอนะผม เพราะว่าขั้น สอง เนี่ยมันจะไม่ได้ลด damage ของเรา แต่หากเป็นขั้น สาม เนี่ยมันจะลด damage ของเราไปอีกนะครับผม ซึ่งผมแนะนำเป็นขั้น สอง ก็พอนะ อ่า ต่อไปนะผมมาดูที่สกิล Lightning Rod กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่ง Lightning Rod นะผมก็จะใส่เหมือนข้างบนเลยนะครับ ซึ่ง Lightning Rod นะครับเราจะใส่ Elemental Armament นะครับ แล้วก็ Lightning Attunement เหมือนกับข้างบนเลย แต่ว่าที่แปลกไปก็คือจะมี Electrocute เข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็มี Close Combat แล้วก็ Magnify Area นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงใส่ Close Combat ใช่ไหมครับ เวลาเราปัก Lightning Arrow แบบนี้ครับ มันจะถือว่าตรงเนี้ยตรง Lightning Arrow เนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางของสกิลนั่นเองนะครับ และ Close Combat เขาก็บอกว่าหากศัตรูอยู่ใกล้สกิลนั้นในระยะ หนึ่ง เมตรนะครับผม ซึ่งอยู่รอบๆ Lightning Arrow เนี่ย หนึ่ง เมตรนะครับ จะเพิ่มความเสียหายขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ถือว่าเพิ่มเยอะมากๆ และเหมาะสำหรับการใช้ตีบอสมากๆนะครับ ต่อไปนะผม Electrocute อันนี้เนี่ยจำเป็นมากๆนะผมสำหรับบิวของผมนะ เพราะว่าเวลาเราตีบอสเนี่ยเราไม่สามารถปิดจบได้ในชุดเดียวอย่างแน่นอนนะครับ หากเป็นบอสบีดขั้นสุดท้าย เพราะว่าของเราไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะเนาะ เออ เราไม่ได้ดันสุดนะครับ ก็เน้น trick เน้นเทคนิคเอาแล้วกันนะครับ ก็คือ Electrocute เนี่ยจะเปลี่ยนจากผลช็อคนะครับผมมาเป็นช็อตประสาทแทน ช็อตประสาทคืออะไร ช็อตประสาทคือทำให้ monster มันติดช็อตแบบติด stun นะครับ แบบชักอ่ะ เออ นั่นแหละนะครับ ต่อไปนะผม Magnify Area อันนี้เนี่ยเพิ่มระยะของ Lightning Rod เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ดีนะครับ เอาไว้ใช้เคลียร์มอนได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมลมไล่ลำ อันนี้เนี่ยผมจะใส่เป็น Maim แล้วก็ Blind นะครับ แล้วก็ Mana Leech นะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีผลอะไรนะผม เราใส่แค่ Maim อย่างเดียวก็ได้นะผม อย่างอื่นเนี่ยเราไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะครับ มันไม่ค่อยจำเป็น แต่ว่าผมใส่กันโล่งไปแค่นั้นแหละฮะ ต่อไปนะผม Herald of Thunder อันนี้เนี่ยผมจะใส่เป็น Elemental Armament Cutting Strike นะครับ แล้วก็ Blind นะฮะ Lightning Explosive นะครับผม ก็จะเพิ่มพ่ายแพ้ธาตุแก่ศัตรูนะผม เพราะผมเนี่ยไม่ได้ใส่ลาเกียต้านะครับ ที่จะ reverse ค่าต้านธาตุของศัตรูนะผม ผมเลยจำเป็นที่ต้องใส่ Lightning Explosive เข้ามานั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยเป็น Magnify Area นั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมพาหนะของเรานะครับ หรือว่าน้องไก่ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งไก่ของผมเนี่ยจะใส่เป็น Brush Blade นะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้ minion ของเราไม่สามารถได้รับความเสียหายได้นะครับ และ minion ของเราเนี่ยจะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เช่นกันนะผม ทำไมผมถึงใส่นี้เข้ามานะครับ เพราะว่าเราจะเอาไป combo กับ node ที่ผมจะอธิบายต่อจากนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีความสำคัญมากๆนะผมอ่ะ ต่อไปนะผม Elemental Army อันนี้เนี่ย minion ของเรานะครับจะมีความถึกและทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่อันนี้เข้ามาแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วเราถอดอันนี้ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผม อ่ะ อันนี้ผมใส่ติดมาไว้เฉยๆนะฮะกันโล่ง ต่อไปนะผม Royalty อันนี้นะผมน้องไก่เนี่ยจะรับความเสียหายแทนเรานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์แต่พลังชีวิตสูงสุดของเขาเนี่ยจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอเคครับผมต่อไปนะผมเรามาดูกันที่ Passive Skill Tree กันบ้างดีกว่านะผม ซึ่งแน่นอนครับว่าการ up Passive Skill Tree เนี่ยมันไม่เหมือนกับสาย cri อยู่แล้วนะผม ซึ่ง Pure Lightning ของเราเนี่ยจะอัพยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันไปทีละสกิลเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากคลาสอาชีพก่อนเลยนะผม ซึ่งตรงนี้นะผมให้ทุกคนอัพแบบนี้เลยนะผมอ่าเป็น สอง เส้นแบบนี้ตรงๆมาเลยนะครับ เพราะ node อื่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์กับสายของเราแล้วนะผม ต่อมานะผมเป็นด้าน Passive Skill Tree หลักนะผมก็จะอัพมาตรงๆแบบนี้เลยนะผมเน้นความเร็วการโจมตี แล้วก็อัพตรงมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ จุดที่สำคัญเนี่ยก็คือซองธนูตรงนี้นะผมอ่าอัพตรงมาให้เราได้ซองธนู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผม ถัดลงมานะครับผมเราก็จะเอาความเร็ว projectile ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะไปเสริมความแรงการโจมตีจากความเร็ว projectile นั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปนะผมก็อัพลงมาแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เจาะต้านทานนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็มีอีก choice หนึ่งนะครับผมเพื่อนๆสามารถถอด สาม อันนี้ออกไปได้เลยนะครับผมเมื่อเพื่อนๆมีลาเกียต้านะครับ แต่ในกรณีนี้ผมไม่มีสำหรับใครที่จะอัพตามผมเนี่ยก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับอ่าหลังจากนั้นนะผมพอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนแวะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผมต่อจำนวนสถานะเจ็บป่วยธาตุบนตัวศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่ง Lightning Arrow ของเราเนี่ยสร้างความเจ็บป่วยธาตุบนศัตรูได้เยอะพอสมควรเลยล่ะครับทำให้ node นี้เนี่ยมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะผมอ่ะ ถัดลงมานะผมก็จะมีทางแยกแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนเมินเฉยกับตรงนี้ไปก่อนนะผม ให้เราเนี่ยอัพลงมาข้างล่างแบบนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็อัพ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะมาเอาความเสียหายสายฟ้าตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่ะแล้วก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแล้วเราก็จะได้เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผมแล้วก็เพิ่มโล่พลังงานจากเสื้อของเราอีกต่างหากนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเหมาะกับสายที่เราเล่นอยู่ก็คือสายหลบล้วนนั่นเองนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับผมของที่ผมแนะนำเพื่อนๆก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นของ Dex ทั้งหมดนะครับผมและแน่นอนครับว่าเป็นสายหลบล้วนเนาะเราถึงจะมาอัพแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะผมพอเราได้แบบนั้นแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนแวะมาเอาตรงนี้หน่อยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถดูดมานาจากความเสียหายธาตุได้นั่นเองนะครับทำไมเราถึงต้องอัพ node นี้นะครับเพราะว่า แหวนของเรานะครับผมมันบอกไว้ว่าจะดูดมานาจากการที่เราโจมตีเป็นกายภาพเท่านั้นใช่ไหมครับแต่เมื่อเรามี node นี้เนี่ยมันจะทำให้ความเสียหายธาตุต่างๆเนี่ยสามารถดูดมานาได้เช่นกันนั่นเองนะครับต่อไปครับผมพอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับผมมาอัพสายรองกันได้เลยครับผมซึ่งสายรองเนี่ยให้เรามาอัพฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะผมเพื่อที่จะมาเอา อ่า companion นะผมหรือว่าคู่หูได้เหมือนกันนะผมซึ่งไอ node คู่หูนี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันจะ combo กับ skill ที่เราดูไปก่อนหน้านี้ก็คือ skill น้องไก่ของเรานั่นเองนะครับ เมื่อไก่อยู่ในระยะของเราเนี่ยนะครับจะทำให้เราได้ความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น รวมไปถึงจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะครับ และ Brutal Bane นะผมทำให้ไก่ของเราไม่มีวันตายใช่ไหมครับ ซึ่งมันกันให้ buff ของ node เนี้ยมันไม่หายไปนั่นเองนะครับ เมื่อไก่ตาย companion ไม่ได้อยู่ในระยะ node พวกนี้จะไร้ผลทันทีนั่นเองนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้กับ support gem อันนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ไก่ไม่ตายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมทุกคนก็อัพมาแบบนี้เลยก็ได้ซองธนูใช่ไหมครับผมได้ projectile เพิ่มตัวขึ้นอันนี้เนี่ยมาอัพทีหลังได้นะครับ แต่ที่สำคัญสำคัญเลยเนี่ยก็คือความเร็วการโจมตีต่อ dex นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้นะครับเป็นความเสียหายสายฟ้านะครับผมอ่ะหลังจากนั้นนะผมก็ให้ทุกคนแยกอัพ node เล็กๆ น้อยๆ ข้างๆ เนี่ยก็อัพให้หมดเลยนะครับผมที่มันออกมาตามภาพแบบนี้นะผมไม่ต้องอัพไปเกินกว่านี้นะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์แล้วนั่นเองนะครับ มาถึงด้านขวาตรงนี้กันบ้างดีกว่านะผม อันนี้เนี่ยจำเป็นมากๆ ถ้าเราถือธนูนะผมอ่ะ และ node นี้นะครับผมจำเป็นต่อความเสียหายที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราจะเอาความเร็ว projectile มาเป็นความเสียหายด้วยนั่นเองนะผมซึ่ง node นี้แหละจะทำให้ความเร็ว projectile มีผลต่อพลังโจมตีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมก็จะมาเอา node ล่างนี้นะครับ คือได้ความเร็วการเคลื่อนที่ด้วย ได้ความเร็วการใช้ skill ด้วยนะครับ ความเร็วการใช้ skill เนี่ยก็หมายถึงความเร็วการโจมตีและความเร็วร่ายนะครับผม มันรวมมาเป็นคำว่าความเร็วการใช้ skill นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่ามันใช้ได้ทั้งสายเวทและสายกายภาพนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วย เจ้าไข่กูมิ่ง สุดยอดเครื่องเล็มขนน้องชายแห่งยุค โดยใบมีดของเขาเนี่ยจะทำมาจากนวัตกรรม Safe Tech ที่เวลาเราโกนตรงจุดไหนไปแล้วเนี่ยแล้วขนขึ้น ตรงนั้นเนี่ยจะไม่เป็นตอไม่คันและไม่คุด นอกจากนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยยังกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกต่างหาก สามารถถอดหัวใบมีดแล้วล้างแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคน ผมใช้แล้วเนี่ยตัวโล่งโปร่งสบายโคตรติดใจเลยล่ะครับ ทุกคนต้องหามาลองใช้กันให้ได้นะครับ และตอนนี้นะครับทางแบรนด์เนี่ยก็มี product ใหม่อย่างไข่ Cleanser ที่จะเข้ามาช่วยในการทำความสะอาดน้องชายของเราได้อย่างล้ำลึก และอีกทั้งช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นต้นตอของการเกิดกลิ่นอับ ซึ่งผมใช้ตัวนี้มาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะครับทำให้จุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยไม่เหนียว ผิวไม่แห้ง แถมยังรู้สึกสะอาดตลอดทั้งวันอีกต่างหากนะครับ แถมยังล็อกความมั่นใจให้กับเราได้อีกด้วย บอกเลยว่าของโคตรดีเลยล่ะครับ แถมเจ้าตัว Refreshing Cool ที่ผมเลือกมาใช้เนี่ย มันยังให้ความรู้สึกเย็นแบบสบายๆ แต่ไม่เย็นจนเจ็บแสบ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบเย็นๆเนี่ย ก็ต้องกลิ่นนี้เลย Relaxing Warm หอมแบบเปลือกไม้ อารมณ์แบบผู้ชายสุขุมโตนิดๆ บอกเลยสบายตัวแน่นอนครับ โดยตอนนี้นะครับทางแบรนด์เนี่ยก็มีโปรลดเดือดในวันที่ สิบห้า และ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ เครื่องเล็มขนเนี่ยจะลดเหลือแค่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับ และ KAÏ Cleanser ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะฮะ รีบไปจัดกันเยอะๆนะครับ และก็ระวังของปลอมกันดีๆด้วยนะครับ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับสรุปบิวตัวละครของผมใน patch ศูนย์จุดสาม นี้นะผมและผมเนี่ยคิดว่าจะไม่อัพอะไรเพิ่มเติมแล้วนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนตัวละครไปเล่นตัวใหม่นะผมเพราะว่า Dead Eye ของผมตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างตันแล้วนั่นเองนะครับ อัพไปเนี่ยก็มีแต่แพงกับแพงแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าเราหยุดของกันไว้แค่นี้ดีกว่านะผมสำหรับ Dead Eye Patch ศูนย์จุดสามจุดศูนย์ นี้นะครับผม
また会いましょう。約束だからあなたはそう言えない。また会いましょう。小指のまじない、誰かの声がして目が覚めた。